สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ เพื่อนๆชอบน้ำหอมกลิ่นส้มไหมคะ ถ้าชอบเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ นี่มีน้ำหอมตัวใหม่จะมารีวิวให้ฟังนะคะ Escentric Molecule 01 Plus นะคะ Mandarin ซึ่ง Molecule 01 เนี่ยเป็นตัวที่โด่งดังหรือเป็น signature ของบ้านนี้เลยค่ะ Molecule 01 นะคะ เป็นโมเลกุลตัวหนึ่งเรียกว่า iso E Super ซึ่งมีอยู่ในน้ำหอมหลาย ๆ ตัวและเป็นหนึ่งในตัวที่ดังมาก ๆ เพราะว่ามียูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะคะ ชอบบางท่านก็บอกว่าไม่ฉีดแล้วไม่ได้กลิ่น แต่ว่าคนอื่นได้กลิ่นแล้วหอมมากอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาก็เอาออกมาแตกลายใหม่เป็นหลาย ๆ ลายเลย เมื่อปี 2021 เนี่ยเขาออกมา 3 กลิ่นตัวใหม่นะคะ ก็คือ Molecule 01 บวก Patchouli บวกส้ม บวก Iris นะคะ น้องทอมก็กรุณานะคะ ส่งตัวอย่างอันนี้มาให้นุ้ยลองเป็นตัว mandarin นะคะ สีส้มนั่นคือสาเหตุทำไมวันนี้เราต้องมาในธีมสีส้มนะคะ และบังเอิญนุ้ยเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีน้ำหอมกลิ่นออกแนวส้มอยู่หลายตัวเลยนี่เป็นพรรคพวกดึงในตระกูลส้มนะคะ บางส่วนที่นุ้ยจะเอามารีวิวเปรียบเทียบกับ Molecule 01 plus M นะคะ เข้ากับช่อง Malinee Channel มาก plus M โอเค perfumer ที่คิดนะคะ ชื่อคุณเมื่อกี้นุ้ยพยายามจำนะนุ้ยก็ลืมละค่ะเดี๋ยวกันนะ ชื่ออะไรวะคาซาโชเอ็น ถ้าผิดเดี๋ยวนุ้ยจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ โน้ตเขาก็ simple มากๆก็คือมี iso E Super นะคะ บวกกับกลิ่นส้มค่ะ สเปรย์ขึ้นมาก็ส้ม อันนี้มันเป็นส้มอีกพันหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ส้มกลิ่นเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็ตระกูลส้มอ่ะเนาะ ทีนี้ตัวที่รู้สึกว่าคล้าย ตอนแรกนึกคิดว่ามันคล้ายกับ Zara Amalfi The Oranger คือรู้สึกว่าอากาศเนี่ยมีส่วนในการที่ทำให้นุ้ยได้กลิ่นน้ำหอมแตกต่างออกไปในอากาศประมาณเท่านี้วันนี้อุ่นนิดนึงโหแต่ตอนนี้ใส่เสื้อตัวนี้นี่คือร้อนเหงื่อแตกมากเลย นุ้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้คล้ายกับกลิ่นนี้มากละ แต่ว่ามันกลับคล้ายตัวนี้ของ Atelier Cologne มากกว่าค่ะ Pomelo Paradis ถึงแม้ว่าเขาชื่อ Pomelo แต่ฉลากเขาสีส้มเนาะโอเค แต่ว่าเขาก็คือมีความเป็นส้มแล้วก็ Pomelo นะคะ ก็มีทั้งเกรปฟรุตแล้วก็มีผลไม้อื่นๆด้วย คือสเปรย์ออกมาเนี่ยจะรู้ว่ามันญาติญาติกันน่ะ พวกเนี้ยญาติญาติกัน แต่ว่า Pomelo Paradis มันจะมีความเป็น fruity หวานกว่า เนื่องจากเขามีรู้สึกจะมี blackcurrant จะทำให้หวานขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มี pomelo เพราะฉะนั้นกลิ่นในตระกูลส้มอันเนี้ยมันจะแบบมี hint ของ ส้มโออยู่บ้าง แต่ว่า ส้มก็ยังรู้สึก คือถ้าดมผ่านๆนะเราอาจจะรู้สึกว่ามันคล้ายกันมากๆก็ได้เพียงแต่ว่า Pomelo Paradis จะมีความหวานแล้วก็ fruity มากกว่าค่ะ อันนี้เขาก็จะแบบออกแนวส้ม clean clean นุ้ยไม่ค่อยรู้สึกถึงความ woody นะคะ iso E Super เนี่ยมันอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับกลิ่นไม้ซีด้าแต่นุ้ยไม่ค่อยรู้สึกนุ้ยกลับรู้สึกเหมือนส้มหวานๆนิดนึงอะค่ะ ซึ่ง ถ้าเทียบกันเนี่ย ตัวนี้จะให้ความรู้สึกหวานกว่า แล้วก็มีความเป็นส้มโอ fruity แบบอื่นมากกว่า นี้จะเป็นส้ม ส้มแบบ หวานหวานนิดนึงอะ่ะ แต่ก็ไม่ได้syrupy มากนะคะ ทีนี้ถ้าเทียบกับตัวนี้ อันเนี้ยส้มส้มแท้ true มากกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่า Orange Sanguine ของ Atelier Cologne ตัวนี้เขาจะเป็นแบบเรียกว่า ส้มส้มสุดๆอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวนี้จะเทียบ 2 ตัวนี้นะว่ามันมีความส้มต่างกันไง ความจริงส้มใกล้เคียงกันนะคะ ในจะพูดถึงเฉพาะความเป็นส้มนะ มีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าของ Atelier Cologne เขาจะมีมิติความขมอะไรเงี้ยค่ะ ชัดชัดกว่าตัว Escentric Molecule 01อะค่ะ และอันนี้จะให้ความรู้สึกแบบเหมือนกับ bright กว่า หวานน้อยกว่า เพราะว่าจะมีความอมเปรี้ยวมากกว่าค่ะ ราคาใกล้เคียงกันนะนี่100 ml ตกอยู่มา 145 เหรียญ ปัญหาอย่างหนึ่งของอันเนี้ยคือกลิ่นเขาค่อนข้างจางหายไปเร็ว ไม่ใช่กลิ่นที่แบบฟุ้งกระจายอะไรนะคะ แบบอาจจะฟุ้งได้ 15 นาทีประมาณนี้แล้วจากนั้นจะเป็นกลิ่นติดผิวที่ค่อนข้างเบาเลย ซึ่งจริง Atelier Cologne ไม่ว่าจะตัวนี้หรือตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้ฟุ้งอะไรเหมือนกัน เป็นประมาณทำนองกลิ่น citrus ทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าของ Atelier Cologne กลิ่นยังชัดกว่านะคะ บนผิวนุ้ยและบนผ้าด้วย อันเนี้ยในบางอารมณ์เวลามันฟุ้งขึ้นมา คือนานๆทีนะอยู่ดีนุ้ยก็จะได้กลิ่นเหมือนกับ ออกแนวสารเคมีหน่อยๆนุ้ยไม่รู้ทำไมอะฟุ้งขึ้นมา แต่ว่าพอก้มลงไปดมใกล้ๆอะก็มันก็ยังเป็นกลิ่นส้มอยู่นะ มันไม่ใช่กลิ่นที่ฟุ้งขึ้นมา มันแบบแปลกมาก แต่กลิ่นที่ฟุ้งขึ้นมาเนี่ยนุ้ยไม่ค่อยชอบเพราะรู้สึกว่ามันมีความเคมีหน่อยๆนุ้ยไม่แน่ใจว่านั้นมันคือไอโมเลกุล01หรือเปล่านะคะ แต่ว่าออกก็เป็นกลิ่นที่น่ารักค่ะ ถ้าแบบใครกำลังมองหากลิ่นส้มดมง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ สดใสอะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาไป layer กับอันอื่นก็ได้นี่ก็โอเคค่ะกลิ่นนี้ แต่ว่าถ้าให้เทียบกันนะ ใน 3 ตัวนี้ถ้าต้องการความเป็นส้มที่แบบส้มสุดๆ ก็นี่ยังคงแนะนำตัวนี้อยู่นะคะ Orange Sanguine ซึ่งรู้สึกว่ากลิ่นเขาชัดกว่าโมเลกุล01 แล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นส้มสดใส มีความจริงมากกว่าด้วยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันถึงแม้ว่าอันเนี้ยจะว่าไปมันอาจจะดูเด็กกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำไป เพราะตัวนี้เขาจะมีความ fruity blackcurrant อะไรเงี้ยมันก็เลยจะให้ความรู้สึกเด็กกว่า แต่ว่าพอเขา dry down แล้วอะค่ะ ความ fruity หวานนะมันก็จะน้อยลงมันจะออกแนวส้ม pomelo ติดผิวเหมือนกัน ซึ่งกลิ่นก็ยังชัดกว่าตัวนี้อยู่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นใน 3 ตัวนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวที่ถ้านุ้ยแนะนำคนที่กำลังมองหากลิ่นส้มเนี่ยนุ้ยแนะนำอันนี้อันดับหนึ่งนะคะ ลองไปดมกันดูที่King Power ได้ค่ะ ก็ขวดใหญ่ใช้ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดอะแล้วเป็นกลิ่นส้มที่นึกว่าเวลาเป็นกลิ่นพวกกลิ่นส้มอย่างเงี้ยมันเอามา layer ง่ายดี ทีนี้อันเนี้ยกลิ่นส้มอันเนี้ยมันจะมีความ complex กว่า เพราะมันจะมีมิติของเปลือก เพราะฉะนั้นเวลาเรามา layer มันก็จะยิ่งสนุก อันนี้ก็มา layer ได้นะ แต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกแบบเด็กๆนิดนึงอะค่ะอู้ออกก็ใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ยิ่งดูเด็กลงมานะคะสำหรับการไปทำงานด้วยว่าก็ยังใช้ได้นะ ก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้รู้สึกมาดขรึมอะไรเงี้ย ก็สำหรับงานที่เราไม่ต้องการความซีเรียสละกันเนาะสำหรับเด็กๆที่จะใช้ฉีดไปโรงเรียนเนี้ยก็ใช้ได้เลยค่ะ เรื่องความติดทน ถ้าบนผิวนุ้ยจริงๆแล้วอะ ชัดๆ อยู่ได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงอะค่ะ ตอนนั้นจะเป็นกลิ่นที่ติดผิวไปเลย ได้สัก 5-6 ชั่วโมง แต่ถ้าสเปรย์บนเสื้อผ้าจริงๆแล้วก็ได้ถึง 8 ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งถ้าความติดทนเนี่ยอันนี้นึกว่าก็ทนกว่าด้วยค่ะ โอเค ใครเคยลองแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นยังไง เพราะนุ้ยคิดว่าไอ้โมเลกุล01เนี่ยมัน แต่ละคนเนี่ยทำปฏิกิริยาบนผิวหรือว่าการได้รับกลิ่นเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป ซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นจุดเด่นของ Escentric Molecule อะค่ะ ก็ลองแชร์กันมานะคะว่าแต่คนได้กลิ่นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง หรือใครเคยลองตัว Original เขาเนี่ยชอบไหมเป็นยังไง ลองคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันมานะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย